ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าหลอนสยอง วันนี้เสนอชื่อเรื่องว่า เป็นผู้ฟังที่ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ขอบคุณครับ ตอนที่หนึ่ง ที่ฝนตกหนักผิดปกติ ผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากต่างอำเภอ แต่พอเข้าเขตวัดร้างแห่งหนึ่งแถบชานเมือง ก็โดนฝนซัดใส่จนตัวเปียก โชคดีที่มีศาลาข้างทางอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ผมรีบจอดรถแล้ววิ่งไปหลบฝนทันที เสียงรองเท้าเปียกน้ำก้าวขึ้นศาลา ตอนขึ้นไปผมสะดุ้งนิดหน่อย เพราะเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ก่อนแล้ว เขาใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว กางเกงยีนเก่าๆ ยิ้มให้แล้วพูดว่า ฝนแม่งตกหนักเลยเนาะ น้ำเสียงเขาดูเป็นมิตร จากนั้นผมก็เลยนั่งลงข้างๆเขา แล้วคุยกันแบบคนเหมือนรู้จักกันมาก่อน เขาชื่อบอย อายุประมาณ สามสิบ กว่าๆ ระหว่างที่เรานั่งรอให้ฝนหยุดตกอยู่นั้น ผมกับพี่บอยได้นั่งคุยกันเรื่องต่างๆ นานา จนแกได้เล่าถึงประสบการณ์อุบัติเหตุ ที่พี่บอยเคยเจออยู่แถวนี้ เรื่องของเรื่องในวันนั้น พี่บอยได้ขี่รถมาปกติเหมือนที่เคย จู่ก็เกิดฝนตกหนักแบบนี้แหละ ด้วยความว่าตัวแกเองอยากถึงบ้านเร็วๆ ทันใดนั้น รถเกิดเสียหลัก พุ่งชนต้นไม้ข้างศาลานี้ ตอนนั้นแกคิดว่าตัวเองคงไม่รอดแน่ๆ แต่สุดท้ายก็รอดมาได้ ก็เลยไม่กล้าขับรถเลยตั้งแต่วันนั้น ผมนั่งฟังด้วยความรู้สึกแปลกๆ ไม่รู้ทำไม รู้สึกเหมือนลมรอบตัวมันเย็นกว่าปกติ แต่ร่างกายผมเย็นเฉียบเหมือนอยู่ในห้องแอร์
ถ้าฟังคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ทิ้งคอมเมนต์ หรืออยากดูเรื่องยาว เราก็มีให้ดู กดเข้าไปที่ช่องเลยครับ มีเรื่องสนุก หลอนๆ รอคุณอยู่ กดเลยครับ กดเลย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอบคุณครับ